สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาห่อข้าวต้มมัดแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่เริ่มหัดห่อกันนะคะ
เรามาเริ่มลงมือกันเลยนะคะ ใบตองเราฉีกประมาณ 5-6 นิ้วนะคะ ตัดหัวตัดท้ายค่ะ ไม่ต้องเข้าเยอะนะคะ ตัดหัวตัดท้ายมนนะคะ ไม่ต้องตัดเข้าเยอะนะคะ ทำความสะอาดเช็ดใบตองให้สะอาดนะคะ ทั้งสองด้านด้านหน้าด้านหลังนะคะ ใบรองมาก็เล็กหน่อยนะคะ จากใบใหญ่ 5-6 นิ้วใบรองมาก็4หรือ3นิ้วนะคะ ด้านหน้าสองด้านหน้านวลกับหน้านวลมาประกบกันนะคะ จับสองด้านมาประกบกันพับเลยนะคะ พับหนึ่ง พับสองนะคะ พับสองแล้วยกขึ้นมานะคะ กลับด้านค่ะ มือจีบเลยค่ะ จับจีบเลยง่ายๆ พับลงเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราห่ออีกชิ้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกบกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ จับมาให้เท่ากันแล้วพับหนึ่งนะคะ พับสองค่ะ กลับด้านยกขึ้นมา จับจีบเหมือนเดิมนะคะ กลับด้าน เราก็จะได้ข้าวต้มสวยๆออกมาแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาประกบกันค่ะ เราด้านหน้าด้านพับสองด้านมาประกบกันนะคะ เราก็จะมัดนะคะ ดึงตอกให้ตึงนะคะ ดึงให้ตึง ถึงจะสวย ดึงให้แน่นแล้วก็มัดเลยค่ะ เอาไว้ข้างๆนี้นะคะ เสร็จแล้วกลับด้าน เหมือนเดิมค่ะ กลับมา ดึงตอกให้ตึงค่ะ นะคะ ดึงตอกให้ตึงค่ะ มัดเลย ชายตอกทั้งสองข้างทั้งสองด้านหลบไปข้างในนะคะ แค่นี้ก็ง่ายๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ข้าวต้มมัดของเราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้สำหรับมือใหม่ที่เริ่มหัดห่อข้าวต้มนะคะ ง่ายๆสบายๆแต่ออกมาได้สวยงามนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมลองไปหัดทำกันดูนะคะ และถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ